Hello everybody สำบายดีพี่น้อง วันนี้พบกับมอนโรนะคะ Hello everyone, today my name is Monroe. <laughs> Hello 大家好，今日我叫咗蒙羅啊。你食嘢啊，大家มากินข้าวจ้ามากินข้าว ไป食飯啦วันนี้กินอาหารจีนจ้าวันนี้นะคะ วันนี้กินอาหารจีนเด้อ โอเค โอเค มากินข้าวเด้อจ้าพี่น้องมา วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้อ่าวันนี้จะไม่ค่อยมีคลิปอะไรเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะถ่ายคลิปน้อยลงเพราะว่าเป็นวันหยุดจ้ะ คลิปทำกับข้าวก็จะเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ ช่วงตอนเย็น เพราะช่วงเช้าไม่ได้ทำกับข้าวจ้ะช่วงเช้าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นวันหยุด เอาไว้ก่อน มากินข้าวจ้า กินข้าวอาหารจีนจ้ะ วันนี้กินอาหารจีนด้วยจ้า ให้สามีไปตลาดสามีไปเดินเขา ให้ไปตลาดซื้อของไทยมาจะมาทำแกงเขียวหวาน อ่าทำแกงเขียวหวานให้ลูกสาวกินกับขนมจีน ให้ไปซื้อของไทยมา มากินข้าวจ้า มาเด้อมาเด้อ เวลา食飯食嗰啲誒排骨飯同埋牛肉，有排骨同埋牛肉啊！你食飯啦，大家好肚餓噶啦，要ข้าวแล้วจ้ามาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันมาจ้า Come on everyone, today I have Chinese food. <laughs> มากินข้าวจ้ะ กินข้าวกับกระดูกหมูอบ อบข้าว อืม ร้านนี้อร่อยจ้ะร้านนี้呢間好食嘅呢間，呢間排骨飯好食，佢用豬油嚟煮嘅，用豬油嚟煮咧比較好食，個香啲嘅。ร้านนี้อร่อยจ้าร้านนี้ กินข้าวกับกระดูกหมูอบกระดูกหมู ข้าวกินข้าวแซ่บ มาเด้อ แซ่บๆร่วมกันจ้าวันนี้มีวันนี้มีชื่อว่ามอนโรนะคะ ก็ไม่เอาคิวเจ้ามองโลอะก็แบบนะ ชื่อนะยังจองละใจอยากจะกินโต๊ะกำปอโปะ ก็จะเห็นแต่ไม่ใหญ่ท้องม้วนนะคะ วันนี้จะจะพบกับมอนโรนะคะมีวันนี้มีชื่อว่ามอนโรนะคะ อากาศร้อนกำแบบโหยิดอะกำแบบ ยาเกาโซ วันนี้ยี่สิบเก้าองศาวันนี้ร้อนมากเลย เดือนหกฉันจะไปเที่ยวไต้หวันนะ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ไต้หวันคอยดูนะ จะไปหาจ้าจะไปหาคน เอฟ ซี ที่ไต้หวันนะ ใครเป็น เอฟ ซี ที่ไต้หวันคอยรับเลยนะ <laughs> จะไปเที่ยวไต้หวันได้สี่ห้าวัน เดือนหกนู่นน่ะ จะไปเที่ยวกับสามีสองคน จองโรงแรมไว้แล้วสี่วะสี่คืนวันที่ห้าก็กลับ วันที่ห้ากลับฮ่องกง จองโรงแรมญี่ปุ่นไว้ เจ้าของโรงแรมก็เป็นคนญี่ปุ่นก็ไปเปิดโรงแรมที่ไต้หวัน ไปพักโรงแรมนั้น คืนละสี่พันกว่าบาท คืนนึงอ่ะสี่พันกว่าบาทน่ะ ไม่เป็นไรหรอก นานๆได้เที่ยวที ใจฉันนะอยากจะไปเที่ยวไต้หวัน เสร็จแล้วอยากจะไปเที่ยวออสเตรเลีย อยากจะไปออสเตรเลียนะ ไม่แน่ปีหน้าปีหน้าฉันอาจจะไปออสเตรเลียก็ได้ สามีฉันเคยไปออสเตรเลียแล้วฉันยังไม่เคยไปออสเตรเลีย ฉันอยากจะไปเที่ยวออสเตรเลีย เอาไว้ปีหน้าก่อนปีนี้ไปเที่ยวไต้หวันก่อนนะ ว่าปีหน้าจะไปเที่ยวออสเตรเลีย วันหยุดก็ไม่มีอะไรไม่ค่อยมีคลิปลงแล้ววันหยุดนะ เพราะว่าสามีหยุดวันเนี้ย มันไม่สะดวกทำคลิปพี่น้อง จะมีก็คลิปทำกับข้าวเย็นเนี้ย เย็นนี้จะลงคลิปทำกับข้าว กินไม่หมดเอาเอาเนื้อวัวไว้ เอาไว้กิน ตอนเย็นๆกินอีกรอบหนึ่ง กินข้าวแซ่บ กินอร่อย จะไปเที่ยวไต้หวันนะใคร ใครเป็น เอฟ ซี ไต้หวันก็ทักมาได้นะ อยากให้ไปเที่ยวตรงไหนนะ เพราะว่ายังไม่เคยไปไต้หวันนะคะ ยังไม่เคยไปไต้หวันนะ ถ้าใครแบบรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำบ้างนะ แนะนำมั่ง เพราะว่าตรงไหนมีที่เที่ยวที่กินที่อ่าอ่าที่ช้อปปิ้งซื้อของซื้อซื้อซื้อเสื้อผ้า แนะนำให้ด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่เคยไป แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ด้วย ใครเป็น เอฟ ซี ไต้หวันน่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาเหงื่อแตกเหงื่อแตน ร้อนตั้งแต่เช้าน่ะ กินแค่นี้ละจ้า กินนิดๆหน่อยๆซื้อข้าวมากล่องหนึ่ง วันนี้มาไวไปไวด้วยจ้ะ <laughs> อุตส่าห์แต่งหน้ามาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วแต่งหน้า <laughs> ออกมาแป๊บเดียวก็จะไปแล้วพี่น้อง ไม่มีอะไรทำหรอก เออ วันนี้ไม่มีบ่มีเรื่องเว้า ไม่มีเรื่องโม้จ้ะวันนี้จ้ะ วันนี้ตื่นสายด้วยวันนี้ วันนี้ตื่นเก้าโมงเช้า เพราะว่าเป็นวันหยุดจ้า ปานะคะสำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดละกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเป็นมหาเศรษฐีเด้อจ้า คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาเด้อจ้า ขอประสบความสำเร็จนะคะ ทุกๆด้านจ้า ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขจ้า เลลาปิ้งก่อสร้างหยัดกำหยัดแลจุกเลยสร้างหยัดไฟหล่อละสั้นไตกินห้องลาห้อยซ้ำๆลาจกสร้างหยีสร้างหยีแห้งลงละจานเจ้าที่ฉินละซิวปังยาวตกซี่กะ เหาะหยิบจนโปละจีกันยิวอาสั้นไตกินห้องละห้อยห้อยซ้ำๆมาตายกะโอ้ละจอยกินล่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย